จังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทยและมีอนุสาวรีย์ที่คนเชียงรายกราว้หายกันมานานคืออนุสาวรีย์พ่อขุนเม,มงรายมหาราชและเชียงรายยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเช่นวัดล่องขุนดอยตุงผูชีฟ้าเชียงแสนแม่สายน้ำตกปุณกอนแต่ก็มีสถานที่ที่หนึ่งอยากจะแนะนำคือบ้านดำ นางแลเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่น่าสนใจมากในจังหวัดเชียงรายเพราะเป็นสถานที่ที่เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามบ้านดำตั้งอยู่บ้านเลขที่414หมู่13ตำบลน,นางแลอำเภอเมืองจังหวัดชิยงรายอาจารย์ทวันดัชนีปัจจุบันอายุ62ปีเกิดเมื่อวันที่27กันยายน พุทธศักราช2482ที่จังหวัดเชียงรายเป็นบุตรของนายสีและนางบัวคำดัชนีเป็นบุตรคลสุดท้องในจำนวนพี่น้องส4คนมีบุตรชายหนึ่งคนบ้านอาจารย์ถวันดัชนีเป็นบ้านส่วนบุคคลตัวบ้านจะมีทั้งหมด32หลังในพื้นที่39ไร่เป็นเอกลักษณ์ของท่านคิดเองออกแบบเองบ้านอาจารย์ถวัน สร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช2,518ปัจจุบันยังไม่ได้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวถือเป็นบ้านส่วนบุคคลอยู่อาจารย์ถวันเปิดให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมโดยไม่คิดค่าเข้าชม ผลงานและชื่อเสียงของอาจารย์ถวันดัชนีได้รับการกล่าวขานอย่างกว้างขวางเห็นได้จากสื่อสารสิ่งพิมพ์ภาษาต่างประเทศที่เผยแพร่ไปทั่วโลกมากมายและนี่ก็คือผลงานส่วนหนึ่งของอาจารย์ถวันดัชนี วัดการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนับแต่เรียนสําเร็จชั้นมันธยมที่จังหวัดเชียงรายอาจารย์ถวันได้เข้าเรียนศึกษาที่โรงเรียนพอช่างด้วยทุนการศึกษาของจังหวัดเชียงรายและเป็นนักเรียนพอช่างดีเด่นด้วยฝีมือการวาดรูปเหมือนจริงที่แม่นยำฉับไวภาพวัดเบญจมาบพิษได้รับเลือกให้แสดงในหอศิลป์แห่งชาตินครโตเกียวประเทศญ,ญี่ปุน่นและแสดงในนิทรรศการศิลปะ ร่วมสมัยแห่งชาติประเทศไทย จบจากโรงเรียนพอช่างในปีพุทธศักราช2500อาจารย์ถวันได้เดินตามแนวของดำรงวงอุปราชจิตกรรุ่นพี่นักเรียนทุนจากลำปางซึ่งเป็นผู้จุดป,ประกายให้เขาสอบเข้าเรียนที่คณะจิตกรรมปฏติมากรรมมหาวิทยายลัยศิลปากรภายใต้การอำนวยการสอนของาศาสตราจารย์ศิลป์พีรศรีและสถาบันแห่งนี้ได้หล่อหลอมให้อาจารย์ถวันพัฒนางาน จากภาพวาดเหมือนจริงไปเป็นภาพวาดที่ให้ความรู้สึกประทับใจแบบไทยแล้วยังเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์ถวันดัชนีกับพลตำรวจตีหม่อมหลวงราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชซึ่งเป็นแบบอย่างการใช้ชีวิตและว,วิธีคิดที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของเขาเป็นอย่างยิ่งอาจารย์ถวันดัชนีจัดเป็นบัณฑิตคนหนึ่งในจำนวนไม่กี่คน ของมหาวิทยาลัยศิลปากรในขณะนั้นที่สามารถเรียนต่อในระดับปริญญาตรีได้ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าถ้าไม่มีความรู้ความสามารถโดดเด่นแท้จริงแล้วจะได้เพียงอนุป,ปริญญาและหลังจากสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วด้วยการสนับสนุนของศาสตราจารย์ศิลป์พีรศรีคณะบดีในเวลานั้น อาจารย์ทวันน์ได้รับทุนจากกระทรวงวิทยาศาสตร์วัฒนธรรมและการศึกษาของรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกเป็นเวลา5้ปีที่ราชวิทยาลัยศิลปะแห่งชาติในประเทศเนเธอร์แลนด์ ภาพลักษณ์ของอาจาร,รย์ทวันดัชนีภาพลักษณ์ของอาจาร,รย์ถวันดัชนีที่ปรากฏต่อสาธารณชนคือชายร่างสูงใหญ่ค่อนข้างเจ้าเนื้อแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองเหนือสีคลามเข้มมีเขี้ยวเล็บกระดูกสัตว์ป่าเป็นเครื่องประดับนับตั้งแต่อายุ55ปีไม่เคยใส่เครื่องประดับกายชนิดใดเลยรูปลักษณ์ที่ปรากฏแก่คนทั่วไปเช่นนี้เป็นจุดยืนยันอันเด่นชัด ของอาจารย์ถวันดัชนีที่ไม่ยอมรับแฟชั่นหรือกระแสวัฒนธรรมทางวัตถุใดๆชีวิตส่วนตัวเป็นคนสมถะกินน้อยนอนน้อยทำงานมากมีงานวาดรูปเป็นกิจนิสัยตลอดชีวิตไม่เคยข้องแวะกับอบายามุกหรือสิ่งเสร็จติดใดๆเป็นคนตรงไปตรงมามองโลกนี้แง่ดีมีอารมณ์ขันอาจารย์ถวันศึกษาหลักธรรมในพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง ปฏิบัติตามหลักมัชิมาปฏิปทาไม่ตึงหรือหย่อนจนเกินไปปฏิบัติสมาธิด้วยการทำงานวาดรูปจึงสามารถนำปรชำัชญาธรรมในพุทธศาสนามาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างงานศิละปะจนได้ชื่อว่าเป็นสื่อกลางเชื่อมโลกตะวันออกแล้วตะวันตกเข้าหากันในยุคป,ปัจจุบัน การทำประโยชน์เพื่อสังคมอาจารย์ถวันดัชนีมีโภกทรัพย์อันเกิดจากการวาดรูปค่อนข้างมากในความรู้สึกของคนทั่วไปแต่สำหรับอาจารย์ถวันแล้วเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญสูงสุดเงินไม่ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆมากนักเขายังคงเป็นอาจารย์ถวันดัชนี ผู้มีชีวิตเรียบง่ายนอบน้อมถ่อมตนยังคงกินน้อยนอนน้อยทำงานวาดรูปมากสม่ำเสมออยู่เช่นเดิมอาจารย์ถวันพันเงินส่วนใหญ่ไปทำประโยชน์แก่วงการศิลปะทั้งการศึกษาและการสร้างสรรค์เขายังหวังอยู่ว่าวันหนึ่งสังคมไทยจะให้ความสัมพันธ์แก่ศิลปะและการสร้างสุนทรียรสให้แก่ผู้ตน เขาทุ่มเทเวลาส่วนมากฟูมฟักศิลปศสถานที่ชาวบ้านเรียกว่าบ้านดำนางแลที่จังหวัดเชียงรายบ้านเกิดให้กลายเป็นสถานที่ทางการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมของชาติด้วยการจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะพื้นบ้านในเนื้อที่กว่า100ร้อยไร่ประกอบด้วยอาคารแบบสถาปัตยกรรมท้องถิ่นภาคเหนือกว่า25หลังและอาคารสถาปัตยกรรมท้องถิ่นประยุกต์หลายหลัง สำหรับจัดแสดงศิลปะพื้นบ้านซึ่งเป็นผลงานสร้างสารรค์ของช่างท้องถิ่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมรดกวัฒนธรรมท้องถิ่นเหล่านี้อาจารย์ทวันดัชนีใช้เวลารวบรวมความตั้งใจมาเป็นเวลานานกว่า25ปี ตลอดระยะ25ปีที่ผ่านมาอาจารย์ทวันดัชนีอยู่เบื้องหลังการรวมตัวของช่างผู้รังสรรค์ศิลปะทั้งช่างในท้องถิ่นและภาคอื่นๆของประเทศไทยเพื่อเคลื่อนไหวจัดกิจกรรมทางศิลปะอย่างเป็นรูปธรรมมีผลงานศิลปะหลากหลายออกสู่สายตาสาธารณชนซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากและยังได้บริจาคเงิน12ล้านบาทจัดตั้งมูลนิธิทวันดัชนี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช2539ด้วยการใช้ดอกผลจากกองทุนนี้สนับสนุนการศึกษาของสถาบันที่ถวันเคยเกี่ยวข้องได้แก่โรงเรียนเชียงรายวิทยาคมโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมจังหวัดเชียงรายวิทยาเขตพอช่างและมหาวิทยาลัยศิลปกรให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์สถาบันละ10ทุน ตลอดมาจนถึงปัจจุบันทุนสนับสนุนสอนศิลปะไทยโดยด็อกเตอร์กมนทัศนายชลีศิลปะแห่งชาติทุนวิจัยแก่มูลนิธิม่อมหลวงมานิตชุมสายณอายุทยาทุนมูลนิธิบ้านอาจารย์พลตีหม่อมหลวงราชวงศ์ครุตริ์ปราโมดมูลนิธิพลเอกเปรมติสุรานนท์องคมนตรีรัฐบุรุษมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง สำนักงานศิละปะวัฒนธรรมสถาบันราชพัชเชียงรายบุรณะปฏิสังขรวังพญาไทยกรุงเทพสถานที่แห่งนี้ถือเป็นแหล่งการเรียนรู้อย่างหนึ่งซึ่งทุกคนสามารถเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมและสิ่งเวดล้อมที่สวยงามและลมลื่นได้ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวที่เชียงรายก็อย่าลืมแวะไปบ้านดำ ของอาจารย์ถวันจัชนีที่ตำบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย